Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุน หรือว่าชาวราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะก็ของคนที่โสดแล้วก็มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะไพ่ยิปซี ไม่เคยตอบหัวใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค อาจารย์ก็จะดูในส่วนของคนโสดก่อนก็แล้วกันนะคะ ของชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Wands 7 ดาบ 2 ถ้วย The Empress และต่อมาด้วยสี่ไม้นั่นเองนะคะคนโสดใบแรกนะคะ ได้ไพ่เด็กถือไม้ที่บอกให้รู้ว่าคุณมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตก็คือการโฟกัสไปในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ความรับผิดชอบในชีวิตหน้าที่การงานของคุณมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักนั้นอาจารย์คิดว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ในช่วงนี้คนโสดก็จะคิดแบบนี้ไปนะคะ จะโฟกัสแล้วก็มีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนมากๆนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นไพ่7ดาบนะสำหรับไพ่ใบนี้ระวังในเรื่องของการที่ มีคนรอบข้างหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานแอบ อิจฉาริษยาแอบใส่ร้ายป้ายสีคุณอย่างนั้นอย่างนี้อยู่นะ ต่อหน้าเขาอาจจะพูดดี ทำดีกับคุณ แต่ลับหลังเขาเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลก็ได้เช่นเดียวกันนะกับบุคคลคนคนนี้ยังไงต้องระวังไว้ด้วยนะ โดยเฉพาะคนโสดในช่วงนี้จะเจอแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะ โดนใส่ร้ายป้ายสียังไม่พอยังจะมาขโมยผลงาน ขโมยความคิดขโมยไอเดียในการทำงานของคุณอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นะ และก็ในคนโสดนะก็ระวังด้วยนะคะว่าจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่ต่อหน้านะเขาดีเขาดูแลเอาใจคุณเป็นอย่างดีแต่ลับหลังนั้นเขาเป็นคนที่เจ้าชู้ นะคะโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลก็ได้ และก็แถมเป็นคนที่คุยกับคนไปทั่วเลย คุยหลายคนมากนะในคอลเลกชันของเขาเยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะ คนคนนี้ไม่ควรน่าไว้วางใจเลยนะ หลังจากที่คุณเจอกับบุคคลคนนี้เรียบร้อยแล้ว คุณก็จะได้มาเจอกับคนคนนี้ ก็คือในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ของคนที่โสดนั้นนะคะผ่านเรื่องราวหรือเจอคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลคนนี้ผ่านไปปุ๊บ แล้วคุณถึงจะได้มาเจอกับคนที่ เหมือนศีลเสมอกันเหมือนความคิดเข้ากันได้นิสัยใจคอเข้ากันได้ไลฟ์สไตล์เข้ากันได้นะคะคือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ปรับจูนคุณสองคนให้มันดึงดูดเข้าหากันอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของคู่แท้หรือว่ารักแท้มันเป็นสัญญาณนั่นเองนะคะเหมือนมองตาแล้วก็รู้ใจกันเลยอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าการที่คุณรอคอยกับคนคนนี้ที่จะเจอกับคู่รักคู่แท้นั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่สูญเปล่าเลยทีเดียวนะคะก่อนที่เราจะได้เจอรักแท้เราอาจจะได้เจอกับคนที่แบบ โกหกปิ้นป้อนคนที่ไม่ดีแล้วก็ได้เรียนรู้ไปหมดแล้วนะคะจนเราถึงจะได้มาเจอกับคนที่เป็นดังคู่แท้ของเราเราถึงจะรู้ว่า มันช่างแตกต่างกับคนที่ผ่านมาซะเหลือเกินนะคะความรู้สึกของคุณจะบอกคุณเองนั่นเองนะยังไงก็แสดงความยินดีกับคนโสดหลายคนเลยที่จะได้พบกับเนื้อคู่หรือว่าคนที่ศีลเสมอกันหรือนิสัยใจคอไลฟ์สไตล์เหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Empress สำหรับไพ่ใบนี้นะเหมาะสำหรับเป็นไพ่ที่เป็น ภรรยาหลวง ภรรยาน้อยมากกว่านะคะอาจารย์จึงเล็งเห็นว่าคนโสดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นไพ่เตือนเลยนะคะ คุณนะอาจจะไปคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะเผลอไปคบกับเขาโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณตรงๆก็ได้ว่าเขามีภรรยาแล้วใช่ไหมนะแต่ ภรรยาของเขาอาจจะจับได้หรือมารู้ว่าคุณนั้นแอบไป คบหาดูใจกับสามีของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะมีการจับได้เกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นั่นเองนะคะและคุณก็จะได้เห็นภรรยาตัวจริงเสียงจริงหรือว่าแฟนตัวจริงเสียงจริงของเขาแล้วคุณถึงจะได้รู้ว่าฉันตกอยู่ในสถานะของ ภรรยาน้อยหรือว่าเมียน้อยมาตลอด นี่หว่าฉันไม่ใช่แฟนตัวจริงฉันไม่ได้เป็นคนที่เขายกย่องให้ฉันเป็นตัวจริงนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ต้องระวังนะสำหรับคนโสดนะที่จะคบกับใครก็ตามก็ขอให้ดูดีๆด้วยนั่นเองนะคะต่อมา เป็นไพ่สี่ไม้สำหรับไพ่ใบนี้คนโสดชาวเดือน อะไรนะมิถุนายนนะก็จะมีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะคุณโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมาเป็นอันดับหนึ่งส่วนในเรื่องของความรักคุณคิดว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้เข้ามาก็รักไม่เข้ามาก็ไม่ได้ขวนขวายอะไรมากมายนะคะแต่คุณอยากจะเห็นตัวเองนั้นมีความมั่นคงมาเป็นอันดับหนึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะบางคนมีการขยับขยายธุรกิจให้มันใหญ่มากยิ่งขึ้นเป็นตึกแถวหรือว่าจะมีการซ่อมแซมบ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือบางคนมีการจะปลูกบ้านเลยก็มีเช่นเดียวกันนะคะมีแผนที่จะปลูกบ้านก็ได้นะคะคือบ้านมีความเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงของผู้คนนะคะคุณอยากจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงของคุณนั่นแหละ นะ ต่อมา ก็จะเป็นคนที่มีแฟนแล้ว นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ1ถ้วย4เหรียญ9เหรียญ10ไม้และก็ต่อมาด้วยอัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ ใบแรกของคนที่มีแฟนแล้วนะคะอาจารย์คิดว่าเวลาที่คุณคบกับคนคนนี้คุณรู้สึกว่าเขามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของคุณนะคะคนเรานั้นจะคบกับใครสักคนหนึ่ง เหมือนคุณมองเห็นว่าเขามาเติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไปใช่ไหมล่ะนะคะบางทีเรากับแฟนนั้นอาจจะนิสัย ตรงกันข้ามกันเลยแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มาเติมเต็มให้กันและกันนะจึงกลายเป็นความรักความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็คนที่มีแฟนแล้วในช่วงนี้จะแฟนนั้นจะนำโชคลาภนำความโชคดีมาให้กับคุณถ้าคุณชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้เขาไปซื้อหรือว่าไปหยิบให้ก็มีโอกาสที่จะโชคดีในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้นะ อาจารย์ขอบอกเลยว่าคนที่มีแฟนแล้วทั้งๆที่อาจารย์ก็อึดอัดใจนะที่จะ ทำนายไพ่ใบนี้นะคะอาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่กักความสัมพันธ์ทั้งๆที่บางทีอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแต่ก็ยังจะอยากคบกับคนนั้นคนนี้แล้วก็กักคนนั้นคนนี้เอาไว้ทั้งๆที่ตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็อยากจะคบกับคนนั้นคนนี้ไปด้วยพร้อมๆกันกับการที่ตัวเองมีแฟน นะคะ ความรู้สึกแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้อาจารย์ขอเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวก็แล้วกันนะคะนะอาจจะเป็นตัวชาวราศีเมถุนหรือว่าเป็นคู่รักหรือว่าแฟนของชาวราศีเมถุนก็ได้ที่จะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ และนะคะชาวราศีเมถุนอาจจะได้แฟนที่ค่อนข้างที่จะประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ถ้าภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆเลยเป็นคนขี้เหนียวขี้งกนั่นเองนะคะนะแล้วก็เป็นคนที่ อยากจะเก็บเงินไม่อยากจะใช้เงินด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ รู้คุณค่าของเงินว่างั้นค่ะแล้วก็เป็นคนที่หวงของมากๆ ของอะไรที่เป็นของเขาเขาจะหวงมากๆนั่นเองโดยเฉพาะโทรศัพท์ <laughs> โอเค ต่อไปก็จะเป็นไพ่ เก้าเหรียญนะสำหรับไพ่ใบนี้เองนะ เป็นไพ่ที่เหมือน เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะที่มีเหรียญลายล้อมอยู่9เหรียญนั่นหมายความว่าผู้หญิงชาวราศีเมถุนที่มีแฟนแล้วในช่วงนี้คุณทำตัวสบายๆ ทำตัวเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่านิ่งๆ ถ้าเกิดว่าบางทีลางสังหรณ์ sixth sense เนี่ยของผู้หญิงเนี่ยแรงมากนะจริงๆ บางทีคุณก็อาจจะรู้แหละว่าเขานั่นแอบไปชอบไปปลื้มไปคบกับคนนั้นอะไรประมาณนี้ แต่คุณทำตัวแบบสบายๆ แล้วก็ทำตัวแบบใจเย็น แล้วก็ทำตัวเหมือนเป็นแบบ อยู่บนหิ้งพระอะนะคะ ไม่โวยวาย ไม่จิก ไม่โทรตาม พยายามที่จะเป็นผู้หญิงที่ดูมีคุณค่ามากที่สุด ทำให้เขาเกรงใจ และก็ทำได้จริงๆนะคะ คือแฟนเนี่ยก็คือมีความเกรงใจให้กับผู้หญิงชาวราศีเมถุนไม่น้อยเลยนะคะ เป็นคนที่ดูเหมือนมีเกียรติ มีศักดิ์ศรีนะคะ แล้วก็ให้เขารู้สึกเองว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันผิดนะอะไรประมาณนี้นะคะ นะดูเป็นผู้หญิงที่ เลิศ แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองว่างั้นเถอะนะคะ และถ้าเกิดว่าแฟนคนนี้ไม่รักดี คุณก็พร้อมที่จะปล่อยวางแล้วก็ปล่อยไปนะคะ ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ว้าว ผู้หญิงชาวราศีเมถุนเลิศมากนะคะ คือเป็น mindset ที่แบบแพงนะ และผู้ชายชาวราศีเมถุนนะ ในช่วงนี้จะชอบหรือว่ามีแฟน นะคะ เป็นผู้หญิงที่อาจจะไม่ได้โทรตาม อาจจะไม่ได้โทรจิก อาจจะไม่ได้ไป ต้องการพื้นที่ส่วนตัวของคุณผู้ชายหรืออะไรมากมายนัก คือเธอเป็นผู้หญิงที่ดูแบบนิ่งๆ สง่างาม คุณจึงมีความเกรงใจให้กับเธอนะคะนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าจะนอกใจก็กลัวว่า เขานิ่งเกินไปอะถ้าผู้หญิงนิ่งๆแบบนี้นะ ถ้าวันหนึ่งเธอจับได้นะไปเลยนะคือ ทิ้งเลยไม่เอาทุกอย่างเลยนะแม้แต่ความรู้สึกดีๆเธอก็ไม่มีให้คุณเลยอะไรประมาณนี้ผู้ชายชาวราศีเมถุนจึงกลัวผู้หญิงลักษณะบุคลิกแบบนี้เป็นพิเศษในช่วงนี้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นไพ่10ไม้นะ สำหรับไพ่10ไม้นี้ของคนที่มีแฟนแล้วอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่ามีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายนะชาวราศีเมถุนที่จะต้องบางคนอาจจะเป็นเสาหลักในครอบครัวด้วยซ้ำไปนะคะเหนื่อยหนักงานหนักแล้วก็ จะต้องทำเพื่อครอบครัวจะต้องทำเพื่อ ตัวเองความ รับผิดชอบในหน้าที่การงานมากขึ้นมากเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ด้วยนั่นเองนะคะ และก็ ในเรื่องความรักมีเรื่องอึดอัดใจมีเรื่องที่เก็บเอาไว้ภายในใจ อาจารย์คิดว่าชาวราศีเมถุนนั้นมีเรื่องเก็บเอาไว้ในใจถึงแม้ว่าคุณจะมีแฟนอยู่แล้วก็ตามในช่วงนี้ก็ไม่สามารถที่จะอธิบายหรือว่าบอกออกมาเป็นคำพูดปรึกษากับแฟนได้ นะคะนะมันมีเรื่องอึดอัดใจอยู่ในนั้นบางคนมีเรื่องอึดอัดใจว่า แฟนจะนอกใจหรือว่าอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ หรือบางทีคุณก็อาจจะรู้มาแว่วๆบ้างแหละมีคนบอกให้รู้อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่คุณพยายามที่จะฮึด พยายามที่จะเก็บเอาไว้ในใจอยู่อะไรประมาณนี้นะต่อมาก็เป็นไพ่ Knight of Pentacles นั่นเองนะเป็นไพ่ใบสุดท้ายของคนที่มีแฟนแล้วนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าเวลาชาวราศีเมถุนนะมีแฟนคุณก็มักที่จะทุ่มเท ความรักให้กับคนคนนั้นแบบเต็ม 100% คือมีเท่าไหร่เทหมดหน้าตักไปเลยไม่กลัวเสียใจไม่กลัวเสียดายอะไรทั้งนั้นนะคะก็ถือว่าเป็น ไพ่ที่บอกให้รู้ว่ากล้าได้กล้าเสียอยู่พอสมควรนะในเรื่องของความรักนั่นเองจนทำให้เวลาเสียใจก็เลยเสียใจเยอะหน่อยนั่นเอง นะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่คนที่แต่งงานแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ใบแรกนะ6ดาบ7ดาบ6เหรียญ Page of Swords และก็ต่อมาด้วย Eight of Swords นั่นเองนะ ใบแรกสำหรับคนที่แต่งงานแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้บอกให้รู้ว่าบางคนมีการ จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนะคะแต่งงานแล้วมีการออกบ้านออกเรือนไปอยู่กับสามีหรือภรรยาย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศหรือย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะในช่วงแรกนั้นอาจจะมีการต้องปรับตัวบ้างนะคะในการที่อยู่อาศัยที่ใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยไปอยู่อะไรประมาณนี้ ไปครั้งแรกก็ย่อมที่จะมีอุปสรรคทั้งนั้นถ้าคุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้คุณก็จะสามารถปรับสภาพเข้ากับสิ่งแวดล้อมนั้นๆได้นั่นเองนะคะก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่7ดาบ ใบนี้นะก็บอกให้รู้ว่า ระมัดระวังคนที่ไม่จริงใจต่อหน้าอีกอย่างหนึ่งลับหลังอีกอย่างหนึ่งต่อหน้าอาจจะดีนะแต่ว่าลับหลังนั้นอาจจะดูเป็นคนที่ไม่จริงใจโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษคนที่เข้ามาเพื่อตักตวงผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณหรือเปล่าและก็ระวังในเรื่องของคนที่จะ เขาเรียกว่าแอบปลื้มแอบชอบนะคะสามีหรือภรรยาของเราหรือว่าจ้องที่จะจับสามีหรือจ้องที่จะจับภรรยาของเราก็ได้นะคะหรือพยายามที่จะแย่งชิงของรักของหวงของชาวราศีเมถุนก็ได้อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ของคนที่แต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่6เหรียญ ใบนี้บอกให้รู้ว่าการที่เป็นครอบครัวเดียวกันมันมีค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายในการ เลี้ยงลูกในการพยุงครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบางทีคุณมีการไปหยิบยืมหรือมีการไปกู้นอกระบบเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นะถ้าไม่ใช่เป็นการกู้นอกระบบอาจจะเป็นการไปหยิบยืมจากครอบครัวหยิบยืมจากเพื่อนหรือหยิบยืมจากใครก็ตามอะไรประมาณนี้นะคะทำให้คุณนั้นอาจจะเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นั่นเองต้องระมัดระวังในการเป็นหนี้นะคะ ต่อมาก็คือ Page of Swords ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าใครที่มีลูกนะคะมีลูกด้วยกันแล้วนะลูกคนนี้ค่อนข้างที่จะดื้อเอาแต่ใจตัวเองนะคะหัวดื้อรั้นหรือว่าดื้อเงียบไปเลยก็มีนะคะและเขามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างสูงนะสำหรับเด็กคนนี้ก็ค่อยๆสอนเข้าไปให้เขาได้เรียนรู้ไปนะคะอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงจนเกินไปเดี๋ยวเขาจะเตลิดไปนั่นเองนะคะ ต่อมานะก็คือ Eight of Swords ใบนี้ คนที่แต่งงานแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะอาจจะมีอุปสรรคนะคะในการทำงานอุปสรรคในเรื่องของความรักอยู่พอสมควรบางคนแต่งงานกันแล้วแต่ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับ กับคนรอบข้างกับเพื่อนกับครอบครัว กับญาติพี่น้องของอีกฝ่ายหนึ่งแต่อย่างใดนะคะแต่ขอให้คุณสองคนนั้นเขาเรียกว่าอะไรอะพิสูจน์ความรักนะคะให้คนรอบข้างให้ญาติพี่น้องให้ทุกคนได้รู้ว่าความรักของคุณทั้งสองคนนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้มากที่สุดนั่นเองและวันหนึ่งผู้คนจะยอมรับนะคะกับผลงานกับสิ่งที่คุณสองคนนั้น ได้แบบทำให้ทุกคนรู้ทำเป็นรูปเป็นร่างไม่ใช่แค่พูดไม่ใช่แค่สัญญาเฉยๆว่าจะดูแลกันว่าจะรักกันตลอดไปอะไรเงี้ยคำพูดใครๆก็พูดได้แต่ถ้าคุณทำให้พวกเขารู้นะอาจจะเป็นการสร้างบ้านสร้างความมั่นคงสร้าง เขาเรียกว่าอะไร ครอบครัวที่อบอุ่นอะไรประมาณนี้รักกันรักใคร่ปองดองกันอะไรเงี้ยผู้คนก็จะได้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วเขาก็จะได้ยอมรับกับสิ่งที่ผู้คนคิดว่าเอ๊สองคนนี้เขาดูเหมาะสมกันแล้วนะอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเหมือนว่ามีมงกุฎที่อยู่บนดาบ ดาบหมายถึงอุปสรรคนะคะต้องมีการฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันไปแต่ว่าไปถึงปลายทางหรือคุณสองคนนั้นทำร่วมกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็จะมีผู้คนยอมรับนั่นเองนะคะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ